สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาส่งงานให้คุณสมพรสารสิรินะครับ ผมส่งปรีมาเช็คส่งปรีมาซ่อมนะครับ ลูกค้ามีอาการนะครับ ผมปุ่ม selector ตัวนี้นะครับ มันเสียก็คือเหมือนเวลาเรากดสลับเปลี่ยนเพลง มันก็แค่ก็แค่นะครับ มันติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็เสียงมาซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยก็คือเปลี่ยนปุ่ม selector ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีเสียงซ่าด้วยก็เนื่องจากมาจากปุ่ม selector ตัวนี้นะครับผมมันมีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยก็เสียงซ่าอะไรพวกนี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ
ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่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  น้องสอนพี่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 
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้านะลูกค้าท่านไหนสนใจก็เจอกันเดือนหน้านะครับเดือนนี้ยังไม่มีของนะก็เดือนหน้าน่าจะกลางกลางเดือนหรือปลายปลายเดือนเลยนะครับในรุ่นรากหญ้านะตอนนี้ที่มีของพร้อมส่งก็จะเป็นรุ่นจูเนียร์นะครับที่ทำมาใหม่ล่าสุดนะครับราคาจะถูกกว่าตัวนี้อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยจะพอๆกันนะครับแต่บุคลิกเสียงไม่เหมือนกันนะครับตัวโน้นกับตัวนี้นะครับมันบอร์ดคนละบอร์ดกันนะครับผมงาน งานคนละโรงงานกันเลยนะครับเนื้อเสียงจะต่างกันนะครับแต่ว่าถามพูดถึงเรื่องของความแรงความมันนะครับพอๆกันเลยนะครับห่างกันอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับผมในเรื่องของราคานะครับส่วนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวของคุณสมพรนะครับผมรีบจะส่งกลับไปให้นะครับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ